Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อ่านะครับไหนของวันเกิดเป่าเป่าเทียนก่อนลูกเป่าเทียนก่อนเป่าเทียนก่อนอ่าเป่าเทียนก่อนอ่าเป่าเทียนก่อนลูก เอาไม่ได้ช่วงนี้หนูกำลังหิววันนี้อาหารอันโอชะอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมาย เป่าก่อนลูกเป่าก่อน อ่าเป่าเลย ครับผมหนึ่งสอง น้ำลายล้วนๆครับผม น้ำลายล้วนๆโอเคครับสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับของน้องบ่อพลอยครับอาซาว Happy Birthday ซาวแดนๆขึ้นมาต่อเลยนะจ๊ะ ครับผม อ่าเดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวฮะกินได้เลยนะครับ Happy Birthday นะครับน้องบ่อพลอยนะครับอายุครบหกขวบนะครับเป็นที่รักของนะครับทุกท่านทุกคนนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับ อ่าทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติต่างประเทศครับผมที่เมตตาขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกันด้วยนะฮะ ขอบพระคุณนะที่ท่านได้ร่วมกันจัดกิจกรรมให้กับน้องนะครับบ่อพลอยในวันนี้ครับผมช่วงนี้ก็นะกินกันก่อนทานกันก่อนไปเรื่อยกันแล้วกันครับผมนะครับกินก่อนทานก่อนไปเรื่อยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการนะครับมอบนะครับมาลัยน้ำใจนะครับพวงมาลัยจากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับมอบให้กับเจ้าของวันเกิดนะฮะเยอะแยะมากมาย อ่ะขอซาว เปิดเกิดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะกินก่อนนะครับพี่น้องกินก่อนนะครับ อ่ากินไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นวันเกิดของช้างที่ ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นลานวัฒนธรรมนะจะจัดกิจกรรมแบบนี้ก็โอเคอยู่แล้วได้ช้างเยอะๆแบบนี้ นะครับอ่าถ้าเราไปจัดอยู่นะครับโซนนะครับด้านหน้าองค์พระพิฆเนศนะครับก็ ลำบากเดี๋ยวจะมีนักเที่ยวนะน้องๆนักเรียนเข้ามานะครับชมกิจกรรมภายในนะครับตรงกลางก็อาจจะลำบากอ่าตรงนั้นนะคุณโกศ อ่าโอเคเดี๋ยวจะมานั่นแล้วกันโอเคครับผมอ่า อ่าจะส่งมอบนะครับพวงมาลัยให้นะครับผม อ่าจ้ะ อ่าขอมอบพวงมาลัยก่อนเลยนะครับขอบคุณนะครับอ่าพี่น้องก็กินไปเรื่อยๆนะครับผมช้างทุกเชือกนะครับต่อไปก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็จะมอบนะครับมาลัยน้ำใจให้กับน้องบัวพลอยก่อนนะครับก็จะมีสองชุดด้วยกันนะจะมีมอบให้น้องบัวขาวนะพี่บัวขาวด้วยนะ ครับผมอ่า นะครับท่านแรกนะครับได้ รับพวงมาลัยนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่าท่านแรกก็คุณพ่อชลิตนะครับหนึ่งหมื่นคะแนนครับผมอ่าเดี๋ยวเชิญครับคุณพ่อครับอ่าสมบัติบัวพลอยท่านนี้ลูกบัวพลอยนะครับมา พวงมาลัยก่อนลูกนะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อชลิตนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมหนึ่งหมื่นคะแนนต่อไปนะครับท่านที่สองครับผม แม่น้อยนะครับหนึ่งหมื่นคะแนนครับโอ้โหนะครับไปเรื่อยๆครับผม <laughs> อ่านะครับท่านที่สามนะครับป้าหมูนะครับ แปดพัน คะแนนครับผม แล้วก็ป้ามนนะครับ ห้าพัน คะแนนครับอ่า ครับผม อ่าท่านที่สี่และป้ามนเลยเนาะไปดูด้วยนะครับตรงไหนป้าหมูตรงไหนนะครับป้ามนอ่าแล้วต่อไปนะครับอ่าแม่พรมณี สี่พัน คะแนนครับนะแม่พรมณี สี่พัน คะแนนครับผมแม่มนสิชา นะครับ สามพัน คะแนนครับผม แม่ชินจังนะครับ